น้องสายฟ้าพายุล่องเรือเจ้าพระยากับแฟชั่นสุดจี๊ดพร้อมแจกความฮายิ่งโตยิ่งน่ารักขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดวัย 3 ขวบของซุปตาแนวหน้าเมืองไทย ชมพู่อารยากับคุณพ่อนักธุรกิจน็อตวิศรุต โดยทางด้านแม่ชมและพ่อน็อตรวมไปถึงพี่ป้าน้าอา มักจะอัปเดตความน่ารักและพัฒนาการของน้องแฝดให้พี่ๆแฟนคลับได้ชมบ่อยครั้ง ล่าสุดแม่ชมเผยความน่ารักของฝาแฝดอีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพและคลิปขณะพาน้องสายฟ้าน้องพายุ ไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา รับบรรยากาศชิลๆ สบายๆ แต่ด้วยแฟชั่นของน้องแฝดนั้นทำให้พี่ๆแฟนคลับอดชมไม่ได้เลยว่า มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นใคร นอกจากนี้น้องพายุยังปล่อยความฮาใส่แว่นกลับด้านอีกด้วย จะน่ารักขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยจ้า
เขาเก็บขยะในน้ำลูก เขาเก็บขยะ นั่งดีๆครับยูครับ เออ รู้เหมือนกันนี่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ